อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี มาต้องแลทั่วโลกมา มาที่นี่ ภาพครับที่พามาเบิงบักงิ้วคิ้วตลอดอืมมือเจ้า มาท่านผู้ชม มาเบิงบักงิ้วคิ้วตลอดก็นะให้มาหางวดซ้อนงวดนี้งวดที่หกพุ่นนะ คือตึงบ่เจ้ามาครับ อ่ามันสิพามาซองเบิงเลขบักงิ้วคิ้วตลอดกับ มะม่วง กับ บักบวงคิ้วตลอดคือกันสองอย่างเนาะครับเนาะพ่วง ท่านผู้ชมมา ผมสิมาซองให้เบิ่งก่อนผมสิซองเลข บักงิ้วคิ้วตลอด ก่อนผมสิพาไปซองบักงิ้วคิ้วตลอดกับบักบวง ผมสิขอเว้าอีหยังจักหน่อยครับ คือ ท่านผู้ชม คือพอทองแลไปวัดล่าง เออไปผู้เดียว แล้วก็เออดงภูดินไปคนเดียว นะครับนุ่มอามบอกว่าพ่อ ทั่วลงอาม บ่ต้องไปลงเพิ่นหรอกครับบ่ต้องไปลง นุ่มอามหรอก คือเพิ่นบ่อยู่พอทองแลก็ลอยไป คันลูกอยู่คงสิบ่ให้พ่อไปหรอกครับ ผู้ลางคนก็เม่นมาว่าเออโน่นนี่นั่นบ่ดูแลพ่อ เออปล่อยให้พ่อไปบ่แม่นหรอกครับ คือนุ่มอามเขาไปเขาบ่อยู่เขาไปธุระ ก็เข้าก็อาศัยว่าไปเวลาลูกบ่อยู่คันอยู่เขาคงบ่ให้ไปเนาะครับเนาะ ก็จะไปจะไปลงเหมือนกันนะครับนะคือพอท้องแลอยากไปเอง ผมอยากไปผู้เดียวครับ ผมอยากไปของผมเองบ่ต้องไปโทษผู้ใด เนาะครับเนาะ คือพอท้องแลนี่ผมนี่สิลั่นดอก ผมสิไปโดยใจของผมคิดว่าสิไปแล้วก็ท่านผู้ชมเพิ่นก็เม่นมาหลายท่าน ผมก็อยากสิ ไปลองเบิ่งครับอ่ะก็บ่เป็นหยังครับก็ปลอดภัยนะครับเด้อก็บ่ต้องห่วงนะครับเด้อเพราะทองแหล่คนเดิม ไปขอโชคขอลาภบ่ว่าศาลใดท่านผู้ชม บ่ว่ากลางคืนกลางวัน กลางคืนก็สามคันเห็นพอทองแหล่ไปผู้เดียว ท่านผู้ชมก็บ่ต้องเป็นห่วงครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่อืม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ที่เป็นห่วง เออว่าไปผู้ลงผู้เดียวญาติเป็นลมเป็นแรงแก้ไว้สารพัดนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ เออทุกท่านที่เป็นห่วงพอต้องแลนะครับเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อก็บ่ต้องไปห่วงดอกอืม อันใดมันสิเกิด มันก็ต้องเกิด เออ คือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ความตายนี่แขนข้อทุกบาทอย่าง อืมไปใส่มันก็ไปน้ำเฮาอยู่แล้วครับก็บ่ต้องไปคิดก็ คันสิไปอยู่ไสก็ไปครับบ่ผมบ่ได้คิดบางนี้ผมอยากไปสิ่งที่ผมอยากสิเจอ อยากสิไป พ่อทองแหล่คนเดิมชอบท้าทาย ท้าทายยังตี เบิ่งกันนะ จะเข็นอีหยังทีบ่เคยเห็น ก็ให้มันฮู้กันไปว่า เกิดมาเกิดมาชาติเดียว อ่ะ ก็สิได้เป็นหยังกะสามถอกคือพอทองแหล่คิดจังซั่นเนาะครับเนาะ ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับนะท่านผู้ชม ก็นี่ล่ะก็คือแก้ข่าวว่าอย่าทั่วอย่าไปลงเพิ่นครับอย่าไปลงหนุ่มอามเลยครับเด้อทั่ว อืมบ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกสุดยอดแล้วล่ะหนุ่มอาม เพิ่นเพิ่นดูแลพอดีอยู่ครับเด้อเพิ่นเบิ่งเพิ่นดูแลพออืมบัดที่นี่ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบักม่วง กับบักงิ้ว เรื่องเอ่อ เอ่อเบิ่งพอแง่งพอนี่ ดีบ่ครับอืมสุดยอดเนาะครับเนาะอืมอ่ะ แม่งบัดที่นี่หมู่เจ้าพาหมู่เจ้ามาเบิ่งบักม่วงตัว งิ้วหมู่นี่คิ้วตลอดเดี๋ยวพามาเบิ่งผีบักงิ้วหมู่เจ้า อืมผีบักงิ้วคือเก่าแล้วมื้อนี้เห็นคักๆเลยเนาะครับเนาะ เห็นผู้ใดอยากเห็นผีบักงิ้ว มาดู ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมอืมหมู่เจ้าเคยเห็นบ่ผีบักงิ้ว หัวตาตาตัวเห็นละสิย่านเด้ไปนอนฝันเด้ แปลกเนาะมันขึ้นกับฝัน พอทองแหล่นี่ฝันแปลก ผู้หญิง งามงามครับมามักพอทองแหล่ <laughs> ฝันดีๆเลย ฝันว่ามีผู้หญิงมามักพอทองแหล่มามามาหาพอทองแหล่ครับเขาว่าเขาเป็น เอฟ ซี พอทองแหล่เมื่อคืนนี่ฝันนี่เลยครับบ่อันนี้บ่ได้ว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่งมอเตอร์ไซค์มากับแฟนเพิ่นครับผู้หญิงพุ่นน่ะ เพิ่นก็เห็นพอทองแหล่กับพอทองแหล่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกัน เพิ่นมาทางพอทองแหล่ครับเพิ่นลงมาหาพอทองแหล่ สวยครับ เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี พอทองแหล่ คล้ายๆกับว่าจังไดล่ะ เออท่านผู้ชม ให้ไทยตีสงสัยสิตีเป็นเลขครับ ให้ท่านผู้ชมตีเอาเป็นเลขเด้อครับผมสิเอาความฝันเมื่อคืนให้ฟัง คือผู้หญิงผู้นั้น ตอนสิตอนสิกลับตอนสิบอกคนว่าเออเออเดี๋ยวติดตามผมนี่เด้อเดี๋ยวผมสิอ่าผมลากลับแล้วเนาะ ผมเอามือไปจับเออไปจับมือเพิ่น ท่านผู้ชมเจ้าสิว่าผมลามกนะครับนะ ผมเอามือไปจับมือเพิ่นในความฝันเด้อแต่ว่าไปถือนมเพิ่นครับ ไปถือนมเพิ่น เออบัดที่นี่ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เว้ากับหมู่ว่าเฮ้ย จับถือนมเฮาพอดี เอาได้ละเว้าไปหลายแล้วมัน ขามาเป็นคนโน่นนี่นั่นอืมมา มาเบิ่งโชคเบิ่งลาภบัดตีเอาตัวฝันอืม เนาะ เว้าให้ฟังเหรอ ฝันเลขได้นี่ครับอ่ะ มาเบิ่งบักงิ้วคิวตลอดก็บักม่วงเนาะมาเบิ่งเจ้า บักงิ้วหน่วยแรกของงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นอืม เบิ่ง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 เอาหมู่เจ้าหมู่เจ้าเบิ่งเอาอ่ะ เออ เลขเกิดขึ้นได้นะครับเด้อให้มาหางวดเราได้บักงิ้วอ่ะมีงวดนี้งวดที่หกได้นี่ อ่ะ ซ่องดีๆเด้อพ่อใหญ่นี่ ครับครับครับอ่ะครับอ่ะ เริ่มซ่องระบาดหนึ่ง หนึ่งสองสามเอ้า เบิ่งเอาครับนะ อันนี้บักงิ้วหน่วยแรกนะครับเด้อบักงิ้วหน่วยแรกบักงิ้วบักงิ้วหน่วยแรกอืม บักงิ้วหน่วยแรกอืม นี่ละบักงิ้วคิวตลอดอ่ะนี่งวดนี่งวดที่หก หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย อืมหกสิบหกเบิ่งสิ ทวงให้เบิ่ง อ่ะเท่านี้ละเบิด เอ่อพอท่องแล้วสิทวงนะครับเด้อบักงิ้วหน่วยแรก เก้าเจ็ดหนึ่ง อืม เก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเขานะครับเด้อโอ้เด็ดไทยบ่บ่ งวดที่ผ่านมาเออบ่บ่ได้ไทยเอ้า อ่านี่หน่วยแรกเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ อ่าก็เห็นสามแปด สองตัวเห็นสามแปด หน่วยแรกนะครับนี่อืม นี่คือบักงิ้วหน่วยแรกเอาหมุนมาก็ได้หอยท้องแลเจ้า พ่อใหญ่นี่ครับครับครับอืม หมุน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  อ่าหมูเจ้าเห็นหยังก็แค่ไปนะครับเด้อ แค่ไว้พอท้องเดิมคนแรกก็สิ หมุนไปเรื่อยๆจนว่ามันเบิดผุดละอืม พ่อใหญ่นี่ จะสิเบิ่งหลายเลยเด้อ กระเป๋าข่อยมันบางๆครับครับครับอืม มันก็สิเป็น มันบ่บางดอกกระเป๋าเจ้ามันสิไปหนาตรง วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ละอืมเจอเงินตัวเต็มกระเป๋าเจ้า เบิ่งเอานะครับเนาะอืม แนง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  อันนี้คือโอ้ยเบิ่งบ่ออกดอกตัวนี้หน่วยแรกแต่ว่าผมทวงไปแล้วล่ะ ผมทวงเก้าเจ็ดหนึ่งกับสามแปด สิทวงหน่วยละอันก็พอบ่ เอ๊ะ เห็นหน่วยใดมีผีบ่ครับเดี๋ยวผมหา อ่ะครับเบิ่ง ดีเด้อครับเด้อ เกิดขึ้นได้นะครับเด้ออันนี้งวดนี้งวดที่หกหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก งิ้วคิวตลอด แคบไว้เด้อบาสินี่หน่วยนี่ เห็นแปดหา ไปพอ หน่วยที่สองมาบัด หน่วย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 ที่สองท่วงจักสองสามหน่วยกับพ่อเดี๋ยวว่าต้องไปท่วงไรดอกเดี๋ยวเอาบักม่วงมา แข่งขันน้ำอืม หน่วยที่สองมาเรียงหน้าเข้ามาหนึ่งแรงๆนี่ครับหน่วยที่สองอ่ะ ดึงหน่วยที่สองมะม่วงก็บักงิ้วคิ้วตลอดหน่วยที่สอง พูนมูเจ้าเบิ้งเอาบัดนี่ เอาปูนจะขักบ่พอต้องถ่วงแรงยางไว้เลยนะสี่เก้า ขักบ่บาดนี่ จังบ่ อืม จังบ่บาดสี่เก้ายางเตาปูนเย้ยเลยพอต้องแลถ่วง อืม ที่เก่าบ่ล่ะแม่นเห็นตาไผใดตามัน มูเจ้าเห็นจังไดกะจังสันนะครับเด้อแต่ว่าพอท่องท่วงเห็น พอท่องแลเห็นสี่เก้าอืม แนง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  นี่เป็นหยังกันนี่เจ็ดหยังกันนี่เบิ่งเอาอืม อืมเจ็ดหยังบุ อ่าคือตัวนี้ก็ได้เลขตัวนี้ อันนี้ที่ เบิ่งได้นี่ก็เป็นสี่เก้าเนาะโอ้แปลกเว้ย นี่ สู้แต่ว่างิ้วด้วยนี่ให้ตัวเดียวเลยสี่เก้าโดดๆพอ เอาหน่วยที่สามมา แนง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 หน่วยที่สามบักงิ้วคิ้วตลอด เจ้าเรียกนาเขามาเราเจ้ายืนถ่าโดนบ่นี่ อืม เอา เป็นยังไงนี่มันก้างเงินมือเจ้าเบิ่งเอา จะให้ตะข่อยท่วงไร อืมท่วงเอานะมือเจ้า เย่พอต้องแลเห็นหน้าผีอยู่หน่วยใดบุเดี๋ยวดิต้องให้เบิ่ง ผีบักม่วงโอ้ผีบักเงี้ยวโอ้ย โอ้เลขสี่ตัวอย่างไงเลยท่านผู้ชม สิมีเดบ่สี่ เอ้งวดนี้ลอตเตอรี่ออกตกกะวันอย่างบุเด้อพอต้องแลว่าซั่นได้ อะ ฝันว่าได้กำนมจับนมเพิ่น หาหนึ่งหนึ่งหาบ่ จังเลยจังเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่นไหมจับถึงนมกูพอดี พอนะ อืมนั่นล่ะก็ก็เลยตื่นเลย ก็เลยคือเมียนะครับอืม แนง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  นี่คือเรื่องกับคักคือจัง สองหาแท้นี่ไหม อ่ะหน่วยนี่บ่มี สองหากระท่วงไปซื้อดอกมันมันบ่ชัดเจนบ่เอาแต่ที่นี่หน่วยนี่มา หน่วยนี่นี่โอ้ยคือแม่เบาใช่แท้หน่วยนี่แม่ อ่าทานบางเป็นหยังมันเหี่ยว <coughs> บักงิ้วเหี่ยว แม่เบาใช่สิว่าเหี่ยว <laughs> อืม นะครับเนาะนี่ แต่ศูนย์ห้าหรือแปดห้าบ่ได้เบิ่งเอาเหี่ยวเหี่ยวนี่ละอืม อืม อืม แปดห้าเจ็ดโอ้มันธรรมดาตัวนี้เหี่ยวเหี่ยวนี่ แปดห้าเจ็ดพอนะพอต้องแลเห็นนี่เอ้า มึงเจ้าเห็นยังกะ อ่ะเขียนกันนะเดี๋ยวมันสิลืม ค่อยท่วงแปดห้าเจ็ดได้บ้างกัน แปด ห้า เจ็ดจบข่าวตัว นี่บ่ งิ้วเหี่ยวตัวนี้ พ่อหายตัวเดียวเลยเหี่ยวเหี่ยวนี่แปดห้าเจ็ด อ่ะ มีบ่วะนี่ เอาซ้ำนี่พ่อละมั้งท่านผู้ชมมันสิหลายโพด เดี๋ยวผมสิหาไอ้ ผีบักม่วงก่อนโอ้ผีบักงิ้วก่อน ผมสิมาส่องผีบักงิ้วให้ดูนะครับ อย่างชัดเจนเลยหน้าผี แนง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  ตัวนี้นี่ก็ ผีบักงิ้วนี่ ตัวนี้ก็บ่เชิงชัดนะครับเด้ออืมอันนี้ให้เบิ่งนี่มีตาสองตามีปาก อันนี้ก็บ่ บ่ปานใด เดี๋ยวสิมีสิมีหน่วยหนึ่งคือครับ มีหน่วยหนึ่งคือเด้อผีบักงิ้ว หน่วยนี่บ่ ง่วงห้อง ครับครับถ่ายกำลังถ่ายทำรายการอยู่ครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิส่องผีบักงิ้วให้เบิ่ง นะครับเด้อ หาเอ๊หน่วยไหนน้อเนี่ยท่านผู้ชม หน่วยไหนหน่วยไหนหน่วยไหนหาเบิ่ง นี่ นี่ครับที่พอทอดทอดพอท้องเรียว่าคือคือ นี่เด้อผีบักงิ้วเด้อ แม่นบ่ล่ะ อืม นี่ละหน้าเพิ่น ไปไปที่นี่ ไปเบิ่งบักม่วงกันนะ นี่เบิ่งเลขมะม่วงกันนะท่านผู้ชม แถมมาจักหน้อยนี่อ่ะมะม่วงเรียกนามา แนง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 เนี่ย เลขบักงิ้วคิ้วตลอดนี่มี เลขสามตัวแค่สองชุดสองตัวสองชุด ท่านนี้เองครับอ่ะมาที่นี่เอามะม่วงไปบ่หลายดอกได้น้อยจังๆงวดนี่ปังๆเข็มแขนมูเจ้า อืมอ่ะมะม่วง คิวตลอดมากก็นะ นี่นะครับเด้อมะม่วงนี่เปิดบักม่วงยังน้อยเนาะ มันเกษียณบ่ บ้านมูเจ้ามีบ่มันเกษียณนะครับเนาะ นิ่ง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  อืม โอ้หน่วยนี่นี่พอท้องเลียเห็นสองเจ็ดครับท่านผู้ชม เบิ่งผู้เจ้าเห็นคือพอท้องเลียว่าให้หมุนโทรศัพท์เบิ่งเอาเด้อ สองเจ็ดหรือสองสามบ่ฮู้เด้อเอาแน่ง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 เตาปูนอยู่เด้หนึ่งเจ็ดก็เปลี่ยน เบิ่งไล่นี่กันนะ อืม นี่นะครับเด้อ เลขสามตัวบ่นี่ท่านผู้ชม เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดมะม่วงอ่ะ เขียนไว้ เจ็ด ห้า เจ็ดอันนี้คือเลขมะม่วง หนึ่ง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  เจ็ดห้าเจ็ด เดี๋ยวก่อนอันนี้เลขมะม่วงอันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สิ ท่วงให้ อืมสอง สองเจ็ด สองเจ็ดสองสามบ่ สอง เจ็ด แล้วก็สองสาม นี่คือเลขบักม่วงกับเลขบักงิ้วผสมผสานกันเดี๋ยวสิคัดออกให้ พอหน่วยแรกเอาหน่วยที่สองมามีบ่ แนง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 หน่วยที่สองบักม่วงนี่ครับไล่มันถ่ายอยู่นี่มูเจ้าเบิ่งเอา นี่หน่วยที่สองนี่ อืม บ่หน่วยที่สอง แปดสองแปดนี่ยังไงเนาะ นี่บ่ท่านผู้ชม ครับเด้อ หน่วยที่สองหน่วยที่สองเอาบัดที่นี่เดี๋ยวหน่วยนี่สิท่วงให้ อ่าพอต้องทวงสิแลนะครับเด้อ โอ้ คือที่ตอนนี้เนาะเอา อืมสี่ห้าหนึ่ง มวงหน่วยที่ มวงหน่วยนี่แหละหน่วยที่สองนี่สี่ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่ง คักบ่บาน สี่ห้าหนึ่ง อ่ะพอ หน่วยนี่ไล่มันถ่ายเลยเอาเบื้องข้างนี่ก็นะโอ้ ข้างนี่ก็เป็นรูปอ่ะ หกหนึ่งเจ็ดมันก็น่าทวงยางไว้เลยตัวนี้พอมันชัดเด้ หก หนึ่ง เจ็ด เอองวดอืมเอา พ่อไปว่าดิมูเจ้า เอาเรามั่งเดี๋ยว มันติดลายอันทายโพดมันติด หลายโพดบ่หึงได เอาเบิ่งอีกก็นะ เอากูยางเตาปูนแล้วท่านผู้ชม แนงแนงแนงก็ยางเตาปูนก็ยางเตาปูนหาเก้าบ่นี่ หาเก้าแล้วนี่เอาหาเก้าก็นะ พ่อเด้อบัด มูเจ้ามันติเต็มหน้ากระดาษหรอบ่เต็มดอกพ่อจบข่าว ท่วงหลายเห็นหลาย อืม ยัง เอาอันนี้ไม่ใช่ขนาด มีแต่เลขเลยท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งอย่างบุนี่หนึ่งสี่บ่ท่านผู้ชมให้ท่านผู้เจ้าเบิ่งเอาเด้อ ที่เบิ่งลวกๆให้ดอกเร็วๆไปไวๆนี่ อืม เดี๋ยวหวายเฮียนก็มารอคิว ตะกิก โชคลาภให้ท่านผู้ชมอยู่นี่มาเฝ้าอยู่นี่หวายเฮียน เดี๋ยวผมอืมสิหวายเฮียนจิกให้ดอกเดี๋ยวก่อนสิเบิ่งก่อน ให้มื้อเจ้าเบิ่งอันนี้ก่อน สามหกเจ็ด เห็นบ่ดอ สามหกเจ็ดบ่ตัวนี้ไหม สามหกเจ็ดกับ พอท่องเลียเห็นสามหกเจ็ดกับ คือเปลี่ยนสีหนอ สามหกเจ็ด เอาเอาตัวเดียวโดดๆเลย พอต้องแรกสิให้เขียนให้คือจังผมเขียนเด้อ คือจังผมเขียนหกหกให้ที่ว่ามันออกเก้าเก้าอ่าบัดที่นี่ติ เบิ่งสิเขียนให้สองตัวคือเก้าบาทนี่สิเขียนคือจังพอท้องแรกเขียนให้งวดที่แล้ว เขียนหกหกเลขว่าออกเก้าเก้าให้สองตัว ปังปังอ่ะ บัดที่นี่งวดนี้ติเดี๋ยวพอท้องแรกสิเขียนให้สองตัวปังปังคือเก้า นะครับเนาะแนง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  ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแลลำลำได้รวยกัน เอา บัดที่นี่สิเขียนเลข สี่โต ให้เบิ่งเป็นแนวทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หกแปดสามเก้า หก แปด สาม เก้าพอ หกแปดสามเก้าอ่ะ ที่นี่กะ พ่อเรามั้ง เนาะผู้ชม อ่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเดี๋ยวผมจะส่องให้เบิ่งด้วย นี่ครับเด้อ วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอาหมวดสามตัวเลขบักงิ้วคิวตลอดแถวนี้เลขบักงิ้ว เก้าเจ็ดหนึ่ง แปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด สี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นี่คือเลขบักงิ้วคิวตลอด แล้วก็สี่ตัวผมเขียนบักหันหกแปดสามเก้าอ่ะ แล้วก็ สองตัว หนึ่งแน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 งหนึ่งสามแปดสี่เก้าสองเจ็ดสองสามห้าเก้าพ่อมีสี่คู่ต้นบ่หลายหรอกครับท่านผู้ชม อาขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกันกับเลขบักงิ้วบักม่วงของพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะ เดี๋ยวสิล่าไปภาพนี่แหละมูเจ้า เดี๋ยว ค่อยสิไปเบิ้งไหวเฮียนตามูเจ้าแล้วก็เบิ้งสิเบิ้งไหวงวดที่แล้วนี่ไหวเฮียนนี่ ยิกเลขให้คือหยังนอ สามห้าเจ็ดถึงเจ็ดห้าสามนี่ประมาณนี้ละแต่ว่าที่ว่ามันกินไปอ่ะแปดเก้า งวดที่แล้วไหวเฮียนกินไปแปดเก้าแล้วครับเรื่องที่ให้ไหวเฮียนจิกเลขให้มันออกเก้าเก้า ไหวเฮียนกินไปแปดเก้าอันนี้เกิดขึ้นได้ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือระวังระบบเท่านั้นอืม งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีครับเลขบักม่วงเลขบักงิ้วพให้ทองแลคนเดิม นะครับเนาะ ก็ขอให้มูเจ้าได้ลำลำรวยๆทุกคน มีโชคมีลาภวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ละยิ้มแย้มแก้มใสตื่นขึ้นมา ยกเบิกกระเป๋าเจ้าก่อนเนี่ยล่ะถามกระเป๋าเจ้าเจ้าก่อน ไปยางพานแผงลอตเตอรี่ก็จัดหนักเลยรางวัลที่หนึ่งได้มาจากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะเอา โชคดีทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยสวยๆงามๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อทองแหล่ไปหา ผัดผักบุ้งไฟแดงให้แม่แต่กินข้าวนั่นอ่ะท่านผู้ชมพอละอืมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วล่ะอืมเฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆพอ วันที่หนึ่งจะ รวยๆกันหมู่เจ้ากินคักๆรวดเงินหลายเอาเท่านี้ละพ่อจากบ้านพ่อทองแหล่คนเดิมเดี๋ยวสิไปทายไหวเฮียนให้เบิ้งจักหน่อย เอาเท่านี้ละ รวยๆ เฮงๆบูเจ้านอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าหยังอย่าหนาวอย่าฮ้อนอืมให้อยู่พอดีพองาม เนาะครับเนาะ นอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยรับรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง อืมขอดูจากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสวัสดีครับ จาก ห้องพ่อทองแหล่คนเดิม บักงิ้วคิวตลอดไป